คุณเบญจมา มาอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์ จากทางบริษัท YLG Bullion International จำกัดขณะนี้อยู่ในสายแล้วนะครับ สวัสดีครับคุณเบญจมาครับ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับแหมถ้าดูแล้วทองคำเอาภาพรวมก่อนสักนิดก่อนฮะก่อนที่จะไปลงลึกในแง่ของกลยุทธ์นะครับภาพรวมเนี่ยราคาทองคำในช่วงที่ผ่านมาเนี่ย1,800นี่ถือว่ายืนได้ค่อนข้างจะดีแล้ว ตรงนี้มันบ่งบอกของทิศทางของราคาทองคำจะไปทางไหนไหมฮะ
จริงๆแล้วระยะสั้นระยะกลางทองคำยังอยู่ในกรอบ sideway นะคะ
อือฮึ
จะเห็นได้ว่า1เดือนกว่าๆที่ผ่านมาเนี่ยฐานบริเวณ 1,790 ก็เรียกว่าเอาอยู่ตลอดนะคะ
อือฮึ
กลับการดีดตัวขึ้นไปบริเวณ 1,830 ต้นๆก็เป็นโซน supply ที่มักจะมีแรงขายสลับออกมาเหมือนกันเพราะฉะนั้นมองในภาพกว้างค่ะทองคำ
อือฮึ
sideway ในกรอบ 1,790 ถึงประมาณ
อือฮึ
1,830 ต้นๆ US dollar ounce นะคะ
อือฮึ
โดยรวมทองคำเนี่ยยังคงยืนอยู่ใกล้ๆ 1,800 เหรียญได้
อือฮึ
เชื่อได้ว่าส่วนหนึ่งจะเป็นอานิสงส์เชิงบวกจากการประชุมเฟดรอบล่าสุดนะคะที่คุณพาวเวลเองก็ยังส่งสัญญาณว่ายังไม่เร่งรีบตัดสินใจเกี่ยวกับการลด
ครับ
QE
ครับ
รวมถึงยังไม่ถึงเวลาในการหารือเกี่ยวกับการขึ้นดอกเบี้ยนะคะแต่โดยรวมแล้วตลาดเองก็ยังไม่แน่ใจนักนะคะเพราะว่าหลังจากการประชุมเฟดผ่านพ้นไปก็มีความเห็นของเจ้าหน้าที่เฟดหลายท่านค่ะ
อือฮึ อือฮึ
ที่สนับสนุนให้เฟดเนี่ยเริ่มต้นลด QE เร็วกว่าที่คุณพาเวลบอกไว้นะคะบางท่านเนี่ยไทม์ไลน์ชัดเจนเลยว่าอยากให้เริ่มมีการประกาศลด
อือฮึ
QE ในช่วงเดือนกันยาแล้วก็เริ่มลดจริงอาจจะเดือนตุลาเดือนธันวานะคะ
อือฮึ
ปัจจัยเหล่านี้ทำให้นักลงทุนเองก็ยังคงลังเลนะคะที่จะถือทองคำค่ะแต่โดยรวมค่ะทองคำเนี่ยก็ยังถือว่าน่าสนใจนะคะเพราะว่า
อือฮึ ครับ
ความเสี่ยงใหญ่สุดของตลาดตอนนี้เนี่ยเห็นจะเป็นการระบาดของโควิด -19 สายพันธุ์เดลต้านะคะ
อือฮึ
ที่ดูเหมือนว่าจะรุนแรงขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งดันตัวเลขผู้ติดเชื้อรายใหม่ในสหรัฐปรับตัวสูงขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ตลาดก็รอดูความชัดเจนจากปัจจัยต่างๆค่ะโดยเฉพาะ
อือฮึ
สัปดาห์นี้มีการเปิดเผยตัวเลขในตลาดแรงงานสหรัฐซึ่งจะเป็นตัวชี้วัดสำคัญ
อือฮึ
เกี่ยวกับการดำเนินนโยบายการเงินของเฟดในอนาคตด้วยค่ะ
อืมครับเพราะฉะนั้นถ้าดูจากปัจจัยอะไรต่างๆตรงนี้แวดล้อมที่คุณเบญจมาพูดถึงเนี่ยนะฮะแล้วแบบนี้เนี่ยในเชิงของกลยุทธ์ระยะสั้นๆในรอบสัปดาห์แล้วก็ระยะกลางๆเนี่ยจะแนะนำนักลงทุนยังไงดีครับ
กรอบกว้างๆของทองคำนะคะด้วยความที่เขาอยู่ในกรอบ 1790 1,700 1,830 ต้นๆมานานนะคะเพราะฉะนั้นค่ะถ้าดูผ่านๆเนี่ยกรอบกว้างๆคือพยายามซื้อให้ใกล้กรอบล่าง
ครับ
1790 ให้มากที่สุดและดีดตัวขึ้นไปไม่ผ่าน
อืม
1,830 ต้นๆทยอยขายตรงนั้นนะคะนี่คือกรอบการลงทุนกว้างๆค่ะ
ครับ
ดังนั้นค่ะตอนนี้ทองคำอยู่บริเวณ 1,813 1,814 US dollar ounce นะคะอาจจะรอการอ่อนตัวของราคาลงมาหน่อยอย่างที่เป็นเรียนค่ะ
อือฮึ ครับ
ซื้อให้ใกล้แนวรับสำคัญนะคะ
อือฮึ
ลงมาใกล้ 1,800 ต้นๆ
อือฮึ
ประมาณ 1,803 ถึง 1,801 ทยอยซื้อนะคะ อย่าลืมเผื่อไม้ไว้ที่แนวรับสำคัญ
อือฮึ
1790 ด้วย Stop Loss ถ้าหากราคาหลุด
ครับ
1790 รอดูการตั้งฐานของราคาอีกครั้งหนึ่ง ดีดตัวขึ้นไปค่ะทยอยขายทำกำไรเป็นระยะ
อืม ครับ
แนวต้านแรกอยู่ที่บริเวณ
อือฮึ
1,819 ถึง 1,822 ผ่าน
อือฮึ
1,822 ได้ถือต่อรอขายบริเวณ
อือฮึ
1,830 ต้นๆ นี่คือกลยุทธ์การลงทุนในระยะสั้นๆนะคะ
ครับ
แต่ตัวชี้วัดอย่างที่เป็นเรียนปัจจัยพื้นฐานสำคัญที่สุดนะคะ
อือฮึ
การดำเนินนโยบายการเงินของเฟด
อือฮึ
ตัวเลขเศรษฐกิจสหรัฐโดยเฉพาะตลาดแรงงานในวันศุกร์นี้เชื่อได้ว่าน่าจะเป็นปัจจัยสำคัญที่ชี้นำทิศทางราคาทองคำในระยะถัดไป
ครับ
เพราะฉะนั้นนักลงทุนก็
อือฮึครับ
ต้องระมัดระวังค่ะ balance พอร์ตดีๆค่ะ
อืมนะครับก็เอาง่ายๆคือตอนนี้ถ้าระยะกลางๆยาวๆอาจจะต้องดูตัวเลขสักวันศุกร์นี้ก่อนจะได้เห็นภาพที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้นประมาณนั้นเปล่าครับ
ถูกต้องค่ะระยะสั้นเก็งกำไรตามกรอบราคา
อืม
แต่ว่าระยะยาวค่ะไม่แนะนำให้ถือยาวมากนักนะคะ
อือฮึ ครับ อือฮึ
ถึงแม้ว่าปัจจัยต่างๆ ยังคงบ่งชี้ว่าทองคำน่าสนใจนะคะ
ครับ
แต่ว่าความเสี่ยงจากเรื่องการคุมเข้มนโยบายทางการเงินของเฟดเนี่ยแหละค่ะจะเป็นปัจจัยที่ทำให้ความเสี่ยงในการถือครองทองคำในระยะยาวเกินไปเนี่ยมีเพิ่มมากขึ้นค่ะ
อือฮึ ครับ ครับ อืมนะครับเอาละครับขอบพระคุณมากนะครับคุณเบญจมาครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
ขอบคุณครับ
ครับ
สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
คุณเบญจมามาอินจากทาง YLG Bullion International นะครับ
อืม